ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ Noonid จะมาส่งการบ้านนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการที่จาก BA ขึ้น BR ทำยังไงนะคะ การที่เป็น BA ขึ้น BR นะคะ ก็คือเพื่อที่เราอะค่ะจะเลื่อนระดับขึ้นไปรับรายได้ 5-40% เป็นยังไง มาฟังกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ก็คือว่าเป็น BR แบบปกตินะคะ BR แบบปกติคืออะไร BR แบบปกติสำหรับคนที่จาก BA ขึ้นไปเป็น BR นะคะ ก็คือจะต้องนะคะ มีคะแนนนะคะ 6,000 คะแนนค่ะ ภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ หลังจากที่มีคะแนน 1,000 PV ขึ้นไปนะคะ เราต้องยื่นนะคะ LOI ก็คือ Letter of Intent นะคะ เพื่อที่จะเลื่อนระดับจาก BA ขึ้นไป BR นะคะ แล้วก็คะแนน 6,000 คะแนนนั้นนะคะ จะต้องเป็นคะแนน 2,000 คะแนน จะต้องมาจากยอดขายติดตัวหรือยอดขายที่เราเป็นคนแนะนำนะคะ แล้วแต่ในแต่ละมีคะแนนอย่างน้อยๆนะคะ 1,000 คะแนนขึ้นไปนะคะ พอครบ 6,000 ภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ เราก็จะได้เลื่อนระดับขึ้นเป็น BR หรือ Brand Representative นะคะ นี่คือ BR แบบปกตินะคะ ส่วนอันที่ 2 เนาะ ก็คือจะเป็นแบบ BR Fast Track นะคะ BR Fast Track ง่ายมากค่ะทุกคน เป็นคะแนนสะสม 2,000 คะแนนภายในระยะเวลา 1 เดือนนะคะ หลังจากที่มีคะแนนก็คือต้องยื่นเหมือนกันค่ะ ยื่นเอกสาร LOI ผ่านช่องทางเว็บไซต์ www.nuskin.com นะคะ พอใน 2,000 คะแนนเนี่ยค่ะ จะขึ้น BR คือเราจะต้องเป็นยอดขายติดตัวหรือเป็นค่าแนะนำเองเท่านั้นนะคะ เมื่อครบ 2,000 คะแนนนะคะ เราก็จะได้เลื่อนระดับขึ้นไปเป็น BR ทันทีเลยค่ะ
Yes!
เย้ ส่งการบ้านแล้วนะคะครูมีน